ไปเลย โอ้สามคันไปพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้นำโดยรถนิรนาม IZETO Channel เอากี้สวัสดีพี่มาจากกราบสวัสดีครับผมไอซิโต Channel นะครับ วันนี้ไม่ได้มาชิมอะไรนะครับ วันนี้มาชวนเล่นอีกแล้วนะครับ แต่ชวนเล่นครั้งนี้เป็นการเล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทร์สำหรับทามิย่ากันเลย เพราะว่าเราได้โควต้าไปแข่งที่เกาหลี เราเป็นหนึ่งในสนามที่ได้โควต้าตรงนั้นนะครับ จะต้องเตรียมพร้อมอะไร และจะต้องทำยังไงบ้างในการแข่งขันกฎกติกามีอะไร เราไปโย่ เอาแล้วครับผมก็มาถึงกับร้านที่บิ๊กซีจังหวัดจันทบุรีเราแล้วนะครับ นี่ที่ร้านออกโตพุทีม
หมึกสดริมเล
ใช่
Mini 4 Wheel
ก็เป็นจุดที่ขายรถกล่องและอะไรอีกมากมายนะครับ
ใช่ ครับ
วันนี้ผมไอซ์ไอซิโตะและนี่น้องไอซ์ออกโตพุทีมนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะมาบอกกฎกติกานะครับว่าเราจะมีแข่งรุ่นไหนเป็นหลักนะครับแล้วก็จะต้องเตรียมตัวยังไงอ่ะงานนี้เป็นงานโควต้าแข่งที่เกาหลีเนาะ
ใช่ ใช่ครับของเรานะได้เป็นตัวแทนโควต้าที่จะไปคัดตัวแทน
ครับตัวแทน
ไปที่กรุงเทพอีกทีหนึ่งก่อนเพื่อไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งที่เกาหลี
อ๋อ ใช่พูดง่ายๆเหมือนคัดทีมชาตินั่นเอง
อ่าใช่ประมาณนั้น
ถูกต้องไหมจะมีรุ่นไหนบ้างครับไอ
ก็หลักๆจะมีเป็น2รุ่นหลักเลยก็คือจะเป็น Open Class แล้วก็ Stock Class ที่แข่งขันเพื่อคัดโควต้า
Open Class คืออะไร Stock Class คืออะไรอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อย
ก็ Open Class เนี่ยก็หลายๆคนในวงการน่าจะพอทราบแล้วก็จะเป็นตัวนี้หรือ J-Cup เนี่ยเรียกกันง่ายๆ
ใช่ไหม นะ
J-Cup J-Cup นะครับก็ทุกอย่างทำได้หมดเลย
ก็คือตัดได้เจาะได้
ไม่ ทุกอย่างได้ทุกอย่างทำให้รถเสถียรที่สุดดีที่สุด body ตบได้ใส่ทุกอย่างตัดเจาะเจียได้หมดเลย
ตัดเจาะเจียนี่
ใช่
ดูเจียล้อบางเฉียบ
ใช่
ได้หมด
ได้หมดเลย
แล้ว body อย่างนี้ทำได้หมด
ทำได้หมดเลย
ตัดเติด
ได้
อันนี้มีรุ่นถัดไปเป็นอีกรุ่นหนึ่งคือ
ก็จะเป็น Stock Class
Stock Class คืออะไร
Stock Class ก็จะเป็นรองลงมาอีกนิดนึง
ก็คือ
รองลงมานิดไม่สามารถตัดเจาะเจียได้
ใช่พูดง่ายๆบ้านเราเขาเรียก B-Max
B-Max นั่นแหละ
B-Max นั่นเอง
แบบนี้ประมาณนี้
ใช่
ครับสามารถใส่ตุ้มใส่อะไรทุกอย่างได้เหมือนกันหมดเลยแต่แค่ว่าไม่สามารถตัดเจาะเจียได้
ง่ายๆเลย
จะมี2รุ่นหลัก
แต่ละรุ่นนี่ได้กี่คนครับที่เข้าไป
ๆรุ่นละ5คนครับ
5คนเท่ากับตัวแทนจังหวัดจันทร์ทั้งหมด10คน
ใช่10คนครับ
แต่ใน10คนเนี้ยไม่จำเป็นต้องคนจันทร์อย่างเดียวใช่ไหม
ก
เราโอเพ่นไปเลย
็ ต่างจังหวัดเลยต่างก็มาแข่งได้ครับผมใช่ครับ
ท้าเลยอยากเจอฝีมืออ่ะเจ๋งๆอ่ะมาเลยที่จันทร์อ่ะ
ก็ได้หมดนะครับ
ได้หมดอ่ะผมบอกเลยก็ในงานก็จะมีนอกจาก2รุ่นนี้จะมีแข่งรุ่นไหนครับ
ถ้าเป็นงานคัดโควต้าเนี่ยก็คือของเราเนี่ยจะเป็นวันที่24และ25กุมภาพันธ์ ก็จะมีแค่2รุ่นนี้เป็นหลัก
เป็นหลักอยู่แล้วใช่เพราะว่าเราได้โควต้ามา
เลยคือสองรุ่นนี้เป็นหลักเลย ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นแข่งขันประจำสัปดาห์เนี่ยก็จะมี2รุ่นนี้อยู่แล้วด้วยแล้วก็จะมีเป็นมี
ครับ อยู่แล้ว ครับใช่
Open Box Upgrade ด้วย
หรือยำอะไร
ยำอะไรนั่นแหละ
ยำอะไรเป็นแบบไหน
ยำอะไรก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือสามารถใส่ roller แต่งได้
ก็คือเนี่ยโลถ้วย
ใช่แต่เป็นโลพลาสติกที่ไม่ใช่ลูกปืน
ง่ายๆเลย ใช่
ไม่ใช่ลูกปืนนะครับแล้วก็
เจาะล้อได้ไหม
เจาะได้เจาะได้
เจาะล้อได้เปลี่ยนล้อได้
เจาะได้ก็จะมีกติกาที่เป็นสากลหรืออะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะไปติดตามหรือไปอ่านเพิ่มเติมได้ทางเพจ
เพจของทามิยาไทยแลนด์
ใช่ทามิยาหรือเพจของเราก็ได้
ใช่ของเราเราเข้าไปที่เพจใน Facebook ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ มันก็จะมีหลักๆจริงๆแล้วนะที่แข่งกันก็จะมีอยู่ประมาณ3รุ่นหลักๆของประจำสัปดาห์
ของประจำสัปดาห์เราใช่
ใช่ของประจำสัปดาห์แต่ว่าถ้าเป็นโควต้ามีแค่2รุ่น
เอ้ยของเรามีอีกนี้ด้วยนี่เรามีอันนี้ด้วยที่มันเป็น ใช้มอเตอร์เหลือง light dash อ่ะ
อ๋ออันนั้นจะเป็น standard ใช่
standard light dash
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นใช้เฉพาะแค่มอเตอร์เหลืองเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้ว
ก็วันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีรถมาโชว์แล้ว
ครับ
บอกเทคนิคสักอย่างสองอย่างให้สำหรับในรุ่น J-Cup หน่อยได้ไหมถ้าจะต้องทำ J-Cup เนี่ยควรเน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นหลัก
มีตังค์ครับ
ฮะ
มีตังค์
อันนั้นต้องมีอยู่แล้วโอ้พอคุณ ก็อันนั้นก็คือทุนทรัพย์อย่างหนึ่งแต่สังเกตไหมเนี่ย
อ่า
ทำไม J-Cup ถึงกระดุกกระดิกได้
อืม
ทำไมถึงมันกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกเนี้ยได้เห็นไหม ทำไมเนี่ยดูเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ทำไม อธิบายให้ฟังหน่อย
มันก็มีปัจจัยหลายอย่างเหมือนกันเพื่อ
ใช่
หลักๆเลยก็คือทำให้รถอยู่รางนั่นแหละ
อ๋อ
ทำให้รถเบาที่สุด
แล้วก็อยู่รางที่สุด
วิ่งดีที่สุดเร็วที่สุดใช่ครับอย่างยางเนี่ยมันก็ทำให้ก่อพื้นได้ดีมากขึ้นอย่างชุดตบหรือแรงต่างเพื่อให้เวลามันกระโดดอะไรเงี้ยให้มันกระโดดนิ่งที่สุด
อ๋อ
แล้วก็พวกชุดหน้าหรือชุดหลังนะที่มันเป็นลูกกลิ้งเงี้ย
อ๋อ โยกได้
ใช่เวลา
ยุกดิกได้
วิ่งหรืออะไรเงี้ยมันก็จะ ควบคุมรถได้ดีขึ้นใช่
ควบคุมทิศทาง
ใช่
อ๋อ
อย่างพวก B-Max อะไรพวกเนี้ยพวกนี้จะไม่ได้เลยใช่
ไม่ได้เลยเพราะว่ามันตัดเจาะเจียอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับพวกนี้ก็จะใส่พวกสปริงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาละใช่
นี่ให้ดูสปริงก็จะมีเนี่ยอย่างเงี้ยมันเหมือนโชคเลย ดุกดิกดุกดิกได้
ใช่ครับ มันก็จะทำให้แบบ เขาอยู่รางได้มากขึ้นกันแขวนรางด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
เอาอย่างนี้มันถ้าเกิดแข็งๆมันก็จะแขวนได้เลยนะอย่างเงี้ยปุ๊บก็เด้งออก
ใช่ครับมันก็จะแบบเด้งออกอะไรต่างๆมันก็มีเทคนิคของแต่ละที่แต่ละสารแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วย
แต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างตัวนี้ ก็แตกต่างกันนะ
ใช่
ว่ารู้สึกมันแตกต่างกันนะ
แต่ละทรงก็ต่างกันแล้วแต่คนจะดีไซน์ออกมามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่อันนี้ไงตบ ดูตบเห็นไหม ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาเรียกอีกศาสตร์หนึ่งสำหรับทามิย่าเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกแปลกใหม่สมัยก่อนเราจะเป็นรถก้างที่แบบแปลกๆอันนี้
แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคน อืม ใช่
แปลกกว่ารถก้างและสวยด้วย
ใช่ครับ
ก็อยากให้มาเล่นกันนะครับสำหรับทามิย่าเราแล้วก็อย่าง B-Max นี่ ไหน เรามาสิว่าทำไมเนี่ยไอเนี่ยอย่างเงี้ยเอามาทำไมมันขยับไม่ได้นะ สังเกตไหมมันหมุนไม่ได้แต่ทำไมต้องใส่
พิงรางนะครับ
มันคือพิงราง
ใช่มันเอาไว้สำหรับแบบ
กันพลิกนั่นเอง
กันพลิกหรืออะไรต่างๆมันก็ช่วยในการเข้าโค้งอะไรนิดหน่อยครับแล้วแต่คนจะดีไซน์บางคนก็ไม่ใส่บางคนก็ใส่
ใช่ ใช่แล้วแต่การดีไซน์แต่ส่วนมากผมว่าผมใส่ไว้ก็ดี
แล้วแต่คน ใช่ ใส่ไว้ก็อุ่นใจแล้วแต่คน
มันก็ไม่เสียใช่อุ่นใจ
อยู่ที่การเซตของแต่ละคนด้วยขึ้นอยู่กับสนามด้วยลายสนามก็มีผลครับ
ใช่ ใช่
ใช่ แต่ละทรงก็จะต่างกัน
เราสังเกตไหมว่าถ้าเป็น อัปเกรด ทั่วไปที่เป็นยางอะไหล่ใส่พวกนี้ไม่ได้เนี่ย มันคืออะไรไอ้ฟ้าฟ้าขาวขาว
ด้านล่างนี่ก็จะเป็นแผ่นเบรกครับจะเป็นแผ่นเบรกก็จะมีหลายสี หลายสีหน่อยก็อย่างสีเหลืองก็
Yellow เอ้าไม่เอามีดมาต่อละ
ไม่ต่อแค่นี้พอ
เอ้าโถตายเล่นของเสียของจริงเลยอ้าวก็ยังจะมีที่ใช้ก็จะเป็นสีฟ้า
ใช่สีฟ้าชมพูขาว
ชมพู และขาว
ใช่ก็หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้เพราะว่า
ใช่แล้วสีดำแบนไปแล้ว
ใช่แล้วก็แต่ละสีก็จะมีความหนึบต่างกัน แล้วแต่
อย่างเช่นสีฟ้า
สีฟ้าก็จะออกลื่นๆหน่อย ออกลื่นๆหน่อย
เพราะเหมาะกับสนามมันก็แต่ละอันก็เหมาะกับสนามไม่เหมือนกันอยู่ดีนะ
แต่ละสนามจะใช้ไม่เหมือนกันแล้วแต่คนเซตด้วยครับ
ใช่
แล้วแต่คนจะเลือกใช้ละกัน
แล้วใช่แล้วชมพูนี่หนึบนะ
ชมพูนี่จริงๆแล้วนิยมเลยแหละนิยมใช้กันเลยเพราะว่า
นิยมเลยแล้วก็แพงด้วยนะ
ราคาค่อนข้างสูงด้วยตอนนี้ซึ่งน่าจะเลิกผลิตแล้วด้วย
ราคาสูงเนี่ย อ้าวจริงดิ
เท่าที่ทราบมาน่าจะนะผมไม่มั่นใจน่าจะใช่เพราะผมก็มือใหม่เหมือนกัน
แล้ว โอ้โหเหรอ
มือใหม่มือใหม่มือใหม่เลย
แหมได้ข่าวเราเคยเป็นแชมป์นะ <laughs> แล้วก็สีขาว
สีขาวก็จะ
เป็น standard เนาะสำหรับพี่ว่าสีขาวมัน standard อยู่นะ
มันจะค่อนข้างเกาะหน่อยแต่ว่าจะไม่เท่ากับสีชมพูจะคนละ feel
ใช่
คนละ feel กัน
ข้อเสียของขาวสำหรับผมว่าความทนทานนะสู้สีชมพูไม่ได้
ผมว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าความการใช้งานต่างกันนิดหน่อย
ใช่ใช่
ต้องแล้วแต่คนด้วยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยเซตได้เหมือนกันเซตได้เหมือน
ตอนนี้มันมีประเด็น
ครับ
เรื่อง Super FM
อ่ะ
ตัวนี้
ครับ ทำไมครับ
ทำไมมันหายากซะเหลือเกินฮะ
มันไม่ได้หายากหรอกครับจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นโครงที่คนนิยมเล่นกันในปัจจุบันณตอนนี้ด้วย
และที่สำคัญ
หลัก
1998 โคตรเก่าเลยนะ
ครับ
20 ปีใช่ไหม
มันค่อนข้าง วิ่งดีวิ่งดีเป็นอีกหนึ่งโครงที่วิ่งดี
วิ่งดีวิ่งดีครับแต่หายากแล้วใช่
นะครับ
เป็นตัวที่หายากมากก็ตอนนี้ทั่วไปนะครับก็จะมี Super Two อย่างนี้ นะครับก็ VZ เนาะ
ใช่ ก็จะมีหลักๆก็คือ3แบบ
อ๋อ
มอเตอร์หน้ากลางหลัง
มันมีตอนนี้กำลังนิยมก็เป็น FMA
ใช่ครับก็จะเป็นมอเตอร์หน้าก็จะมี
ใช่
มอเตอร์หน้ากลางหลังอย่างที่ผมบอกก็จะมี FMA ก็เป็นมอเตอร์หน้า Super FM ก็มอเตอร์หน้า
ใช่
แล้วก็จะมีมอเตอร์กลางก็จะเป็น MA MS อะไรพวกนี้
มีแค่สอง
น่าจะพอทราบกันอยู่แล้ว
อัน ใช่
แล้วก็มอเตอร์หลังก็จะหลักๆก็ VZ มี Super 2 อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่นี่ VZ
ใช่
เขาจะมีความแตกต่างจากชาวบ้านเขาก็คือเอาสองชิ้นมาประกบกัน
อ่า ใช่
ดูง่ายๆเลยถ้าดูเป็นโครง VZ เนี่ย ส่วน Super Two ก็จะคล้ายๆกับโครงคลาสสิกในยุคที่เด็ก
อ่า
90 รู้จักกันนะครับ
ใช่ครับ
มันก็จะมี ความคล้ายๆกันแต่ตัวนี้จะแข็งแรงกว่า แล้วก็สามารถเจาะได้เพิ่มกว่า
ใช่ครับ
คือใส่แต่งได้เพิ่มเยอะกว่าเดิม
แล้วมันก็จะมีแยกออกไปอีกแต่ละโครงก็จะมีเป็นแบบมีโครงคาร์บอนหรืออะไรต่างๆเพิ่มเข้าไปอีก
นั่นเอง ใช่ใช่คาร์บอนก็จะทนทานหน่อย
จะมีต่างกันนิดหน่อย ใช่
แต่แตกคือแตกเลยนะ
<laughs>
<laughs> คือแตกนี่กรี๊ดเลย
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งตัว J-Cup กับสต็อก
ได้
ได้
ไม่รู้จะอยู่รางหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้เซตไว้เลย
จะอยู่แล้วหรือเปล่า
<laughs> ไม่น่าอยู่
ได้เลยงั้นเดี๋ยว ไปลองวิ่งรถกันก่อนดีกว่า
<laughs> ได้เลยครับ
ได้แล้วเดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายนิดนึง
ได้ครับผม
ได้ครับไป เอาแล้วครับผมก็จะเป็นการซ้อมแข่งขันให้ดู
<laughs>
นะใช้คำว่าซ้อมแข่งขันเนาะเป็นรุ่น stock car หรือ
Stock car
B-Max นั่นเองพร้อมเปิดเครื่อง
ครับ จะหลุดไหม
ไม่รู้1 2ไป ไปแล้วครับผมตอนนี้เฮ้ยยังอยู่โอ้โหตอนนี้ ทีมไอซิโตะนำอยู่นะครับเกือบประมาณครึ่งแผ่น
เขิน
แป๊บเดียวเองฮะ อ้าวเจ๋งคู่ครับยกครับยก มา เอาเลยครับผม round two กันแล้วนะครับเมื่อกี้แหกนะครับผมยกกันหมดนะครับก็คือถ้าการแข่งขันจริงๆก็คือยกตรงนั้นก็คือไม่มีใครได้เข้ารอบเลย
ใช่
แต่ วันนี้เราจะหาผู้ชนะให้ได้
<laughs>
อย่างน้อยนะครับ ใครวิ่งได้3รอบนี่คือชนะแน่นอนตอนนี้
เออ
สนามบอกเลยว่าโหดจริงไหม เริ่มได้เลยครับตอนนี้มี3คันนะครับผมบอกเลยว่ามีรถนิรนามเพิ่มขึ้น
ใช่
พร้อม1 2ไป โอ้3คันไปพร้อมกันเลยนะครับตอนนี้นำโดยรถนิรนามอ้าว มาตามมาด้วย IZETO Channel อ้าวโดนแซงแล้ว โอ้โหไม่ทันไรมาแล้วอ้าวรถไอซิโตะนำออกมาก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันอยู่ระหว่าง2แมกนัมในตำนาน เอ้า รถนิรนามกระโดดเด้งออกมานะฮะ
<laughs>
ตอนนี้ได้ผู้ชนะแล้ว1คันนะฮะอ้าวเท่ากับตอนนี้ทางด้านของ Octopus ทีมนำแล้ว1นะครับผม
เอาอีกเหรอ
อีกรอบหนึ่ง2ไง2เลย มา round three กันเลยดีกว่า ไม่ต้องมีเติมแบตกันเลยนะ
ไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเติมไปกันยาวๆมา round three กันเลยน้อง พร้อมหรือยัง
ใช่
พร้อม1 2ไป โอ้โหออกตัวสูสีนำโดยชายนิรนามว้าวไม่ใช่โอ้โหรอบนี้น้องไอซ์มาดีมากนะฮะ
มาแล้ว
ตามด้วยเอ้าโดนแซงแล้วสำหรับ IZETO Channel เรา โอ้โหเอ้า แชมป์เก่าสงสัยต้องมี round four แน่ๆนำโดยตอนนี้รถของชายนิรนามแล้วกันผมบอกคำนี้ ตามมาด้วย IZETO Channel
และ
สีแดงแรงฤทธิ์
เรียบร้อย
เรียบร้อยชายนิรนามนำเข้าไปแล้วตีเสมอ 1-1 นะครับผม ช่วยเก็บช่วยเก็บ โอ้โห โอ้โหเจ็บมือจริงๆตอนนี้ชายนิรนาม1เท่ากับน้องไอซ์ หาผู้ชนะ2คันนี้พอนะไอซิโตะลาก่อนนะจ๊ะ
อ้าวไปไหนกลับมาก่อน
นี่ไงชิงไงคู่ชิงอ้าวมาผมเป็นตัวแทนชายนิรนามแล้วกัน มา
ตอนนี้ฐานน่าจะไม่เหลือ
น่าจะต้องแบบ dead stock ก็คือรอบสุดท้ายแล้วมาตัดสินกันเลยระหว่างกับน้องไอซ์ และชายนิรนาม1 2ไป โอ้โหชายนิรนามของเรานำไปแล้วโอ้โหตอนนี้ตีเสมอสูสีโอ้ยเบียดกันเหงื่อชนเหงื่อไหลชนไหลกันเลย ไปแล้วชายนิรนามนำอยู่หน่อยนึงโอ้โหน้องไอซ์เอาไปอ้าวชายนิรนามหลุดไปแล้ว ดูเถอะครับน้องไอซ์วิ่งครบรอบหรือเปล่า เหลืออีกรอบนึงไปแล้วไปแล้ว เอา ยกครับผมเท่ากับยังไม่มีใครผู้ชนะแพ้ผู้ชนะนะครับเรามาหาบทสรุปให้ได้ถูกต้องไหม
เอาอีกเหรอ
เอาอีกรอบ รอบสุดท้าย น่าจะเป็นรอบสุดท้ายครั้งนี้ใครหลุดก่อนแพ้เลยโอเคไหมใครหลุดก่อนแพ้เลย
โอเคโอเค
มา พร้อมไหมฮะ
เอาดีๆนะ
1 2ไป ไปแล้วโอ้โห คราวนี้ใครหลุดก่อนแพ้เลยนะฮะ รอบที่1นะครับรอบที่1แล้ว โอ้โหน้องไอซ์นำนะฮะเอา น้องไอซ์เป็นผู้ชนะนะครับ ก็เป็นความสนุกในทามิย่าของเรานะครับเป็นการแข่งขันเล็กๆมินิมินิให้ดูนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ นี่
อืม Super Two ครับ
Super Two ทั้งคู่นะครับนี่อ๋อรถน้อง ผิด
คันนี้แหละถูกแล้ว
ใช่ใช่นี่อันนี้ได้แชมป์ไงนี่
Super Two ครับ
Super Two ทั้งคู่นะครับ จริงๆแล้วมันมีอีกหลายหลายอันมากเลยเนาะแต่ก็จะบอกว่า
ใช่แม่ง
คลิปนี้เราไม่ได้จบแค่นี้ ยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่ยังไม่ได้วิ่งโชว์นะก็จะเป็น J-Cup นะครับหรือเขาเรียกว่า
Open car
Open Class นั่นเองนะเปิดสวิตช์ได้เลยน้องชาย
เปิดไม่ติด
อย่างวะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พร้อม1 2ไป นี่นะฮะความไวเป็นของปีศาจ ตัวนี้นี่แหละบอกเลยฮะ โอ้โห วิ่งสวยและดูดี นี่ อย่าชมเยอะทำไมฮะเดี๋ยวหลุดไม่หลุดไม่หลุดตัวนี้บอกเลยว่าความทำความเสถียรสูงมากรอบสุดท้ายแล้วเตรียมเก็บฮะ มับเขาให้เป็นยังไงล่ะฮะนี่คือความไวของ J-Cup นะครับวันแข่งเนี่ยจะมีอย่างเงี้ยอีกประมาณเกือบเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยน่าจะเยอะ
น่าจะเป็นร้อยอ่ะอ๋อ ก็อย่าลืมมาดูกันนะครับในงานคัดเลือกไปแข่งที่เกาหลีนะครับผม
ครับยังไม่จบวะ
ผู้ใหญ่ใจดีชายนิรนามเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยแหละเขาบอกว่า
ครับ
ใครที่ดูคลิปนี้นะครับแสดงตัวมา5คนนะครับใต้คอมเมนต์นะครับ5คอมเมนต์แรกเท่านั้นนะครับเอาส่วนลดไปเลย
เท่าไหร่
10%
10%
แค่5คนเท่านั้นนะฮะแคปตอนนี้
แคปตอนนี้เลย
แคป แคป แคปแล้ว
แคป
ใครแคปทันตอนนี้นะที่ผมชู2นิ้วนะครับ เอามาโชว์หน้าร้านนะครับ5คนแรกเท่านั้นน้องไอซ์จะเป็นคนดูแลตรงนั้น
ใช่
5คนแรกเท่านั้น5คนแรกนะ
ได้ส่วนลดไปเลยครับ
ได้ส่วนลดไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกล่องหรืออะไหล่เนาะ
10% ใช่
ยิ่งซื้อเยอะลด 10% คุ้มอ่ะ
คุ้มครับคุ้ม
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มครับมาที่นี่เลยออกโตพุสนะครับหรือ
หมึกสดริมเลมินิโฟวิว
มินิใช่ mini 4wheel จันทบุรีของเรา
จันทบุรีครับ
ก็ฝากช่วยแชร์ช่วยไลค์ช่วย subscribe ด้วยลืมบอกไป5คนเนี่ย ต้อง subscribe ผมเท่านั้นนะถึงจะได้ส่วนลดนะ5คนนะครับที่มาที่นี่
อ่า
ลดไปเลย 10% นะครับ ต้องให้ดูด้วยนะว่าติดตามพี่หรือเปล่า
เอาละมาให้ดูด้วย โอเคได้เลย
โอเค ได้เลยครับก็อย่าลืมนะครับก็ขอฝากการแข่งขันตัวแทนไปเกาหลีของเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ 24 25 กุมภาพันธ์นะครับ
10 คนกันเลยทีเดียว
รุ่นละ5คน
รุ่นละ5คนใช่ก็มาเจอการแข่งขันสนุกๆแบบนี้นะครับอันนี้คือแค่มินิมินิ
ใช่ครับ
แค่มินิมินิ ก็ฝากด้วยนะครับแล้วเจอกัน ไป